ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนนะคะ กลับมาพบกับแอ๊กอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง Axesii Channel นะคะ ก็วันนี้นะคะแอ๊กมาที่เขื่อนเชี่ยวหลานนั่นเองนะคะ นี่เห็นไหมข้างหลังวิวสวยมากทุกคน คือตอนนี้นะคะอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ มาเที่ยวที่เขื่อนรัชประภานะคะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีเนาะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะกำลังจะไปเอ่อขึ้นเรือนะคะ เรือนัดตอนประมาณเอ่อแปดโมงครึ่งนะคะ ก็ตอนนี้นะคะกำลังรอเวลาถ่ายรูปนิดหน่อยๆนะคะ เพราะว่าวิวมันสวยจริงๆนะคะ ทุกคน ทุกคนคะตอนนี้นะคะก็อยู่ที่แพนางไพรเรียบร้อยแล้วนะคะเพิ่งมาถึงเมื่อกี้นี่เลย คือแบบว่าข้างในนะคะไม่มีพัดลมนะคะ แล้วก็ไม่มีแอร์นะคะ แล้วก็ที่สำคัญใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆด้วยนะคะ ก็คือเราจะตัดขาดจากโลกภายนอกไปโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ ทุกคนแต่ว่าทีเด็ดก็คือวิวนะคะ ทุกคนอยากจะให้ดูวิวบรรยากาศของแพนางไพรนะคะ ว่ามีความสวยแล้วก็เป็นยังไงบ้างเนาะโอเค ไปดูกันเลยจ้า โอเคนี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ หน้าห้องพักของแอกนะคะ นี่ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะจ๊ะ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีแอร์นะคะ ไม่มีพัดลมนะคะ ก็จะเป็นแบบกระท่อมแบบนี้นะจ๊ะ ชิลๆข้างในนะคะคือจะมีพัดลมนะคะ แล้วก็หมอนที่นอนแล้วก็ผ้าห่มแบบบางๆนะคะ ก็โอเคนะถือว่าแบบมาพักผ่อนแบบชิลๆเนาะลาจากโลกแบบโซเชียลมานิดนึงเนาะก็ได้พักผ่อนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยคือที่พักที่นี่นะคะคือละ สองพัน บาทนะคะ ต่อคนนะรวมเรือไปกลับแล้ว แล้วก็รวมทริปท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยตอนประมาณตอนเช้าเนี่ยแอกจะพาทุกคนไปดูหมอกนะคะ ว่าที่นี่นะคะ ตอนเช้าเนี่ยหมอกจะสวยแค่ไหนนะจ๊ะบรรยากาศรอบๆแพนะจ๊ะนี่แสงแดด โอ้ my god วิว วันนี้นะคะ เมนูอาหารกลางวันของที่นี่นะคะ ก็จะเป็นแกงเขียวหวานแบบนี้นะจ๊ะก็คือแบบรสชาติดี confirm คนคุณลีดบอกว่ายกมือนิ้วให้ แล้วก็ต้มจืดมีการใส่ผงนัวแบบจุกๆนะคะ ไม่ใช่เนาะอันนี้ก็รสชาติดีนะคะ แบบกลมกล่อมมีความแบบรสดีกรุบๆถือว่าโอเคผ่านก็คืออาหารทุกอย่างสามารถเติมได้หมดเลยนะคะ ยกเว้นไก่ทอดเนาะแล้วก็ปลาทอดจะมีให้โต๊ะละตัวเท่านั้น โอเคค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ กลับมาชิลก่อนนิดนึงเนาะแล้วเดี๋ยวรอให้แดดแบบลงนิดนึง เพราะว่าตอนนี้ค่อนข้างที่จะร้อนออกไปก็น่าจะแบบดำเนาะตอนนี้ก็นั่งชิลๆอยู่ที่หน้าห้องก่อนนะคะ อาหารกลางวันวันนี้นะคะ ก็จะมีไก่นะคะ แกงเขียวหวานผัดบวบนะคะ แล้วก็แกงจืดรสชาติแบบดีเลยแหละ ใช่ไหมน้องพี
ใช่แกงเขียวหวานก็คือเครื่องแกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวานแกงใต้อะแกงแกงเขียวหวานแบบแน่นๆ เครื่องแกงแน่นๆเลยอย่างเงี้ย ราคา สองพัน อ่ะ ต่อคนอาหารสามมื้อเลยนะคะทุกคนว่าโอเคเลยนะ ทุกคนจะบอกว่ากับข้าวตอนเย็นคือแบบอร่อยมาก อร่อยจนแบบเติมไปไข่สามใบแล้วอะทุกคนคะนี่ค่ะ คือ ใบเหลียง อร่อยมาก นี่นะคะทุกคนบรรยากาศตอนไม่มีคนนะคะ ก็คือจะเป็นแบบนี้เลยนะจ๊ะนี่ค่ะวันนี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณสักเกือบจะทุ่มหนึ่งแล้ว แต่ว่าฟ้าสว่างอยู่เนาะก็เมื่อกี้ได้ไปกินข้าวมานะคะ ที่แพนางไพรเนาะก็คือแพที่แบบที่มาอยู่เนี่ยแหละ วันนี้อาหารเย็นคือปังมากแล้วก็อาหารอร่อยมากนะ วันนี้นะคะมีเมนูปลาแล้วก็อะไรนะใบเหลียงผัดไข่แล้วก็แกงเหลืองแกงใต้เลยรสชาติดีมากในวันนี้นะคะก็จะปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันที่หนึ่งก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะตอนประมาณหกโมงครึ่งเนาะแอกต้องตื่นหกโมงครึ่งอ่ะต้องออกมา standby รอเรือแล้วเนาะพรุ่งนี้เขาจะพาไปดูหมอกแต่เช้าเนาะแล้วก็พาไปที่จุดชมวิวหรือว่าเขาสามเกลอที่เขื่อนศรีนครินทร์นะคะแอกจะขอพูดถึงข้อเสียของแพนิดนึงเนาะเพราะว่าตอนกลางวันเนี่ยก็คือแบบนักท่องเที่ยวแบบเข้ามาเยอะมากแล้วคือแบบไม่มีเวลาแบบมานั่งชิลอะไรแบบนี้เลยนะเพราะว่าตรงเนี้ยจะเต็มไปด้วยแบบคนที่แบบเข้ามากันเนาะก็แบบเรือก็คือเยอะมากมันจะทำให้แบบว่าตรงดินตรงนั้นอะสีแบบเหลืองๆตรงเนี้ยเตาะออกมาก็คือแบบน้ำดินมันก็จะแบบไหลๆออกมาตามตรงนี้มันก็เลยจะกลายเป็นสีแบบน้ำตาลน้ำตาลเนาะอย่างที่อยากให้ดูไปก่อนหน้านี้เนาะก็วันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันแรกนะเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ที่พรุ่งนี้นะจ๊ะ ฮัลโหล สวัสดีตอนเช้าวันที่สองนะคะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลาหกโมงยี่สิบนะคะกำลังรอเรือนะคะ มารับไปดูเอ่อหมอกตอนเช้านะคะ ทุกคนเห็นไหมคะว่ามันมีหมอกด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าหมอกหรือเมฆเนี่ย เดี๋ยวเรือนะคะเขาจะมารับตอนประมาณหกโมงครึ่งเพราะว่าจะต้องออกไปดูเอ่อเขาสามเกลอหรือว่ากุ้ยหลินเมืองไทยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆนะคะ ดูบรรยากาศรอบๆ โอเคแล้วนี่ก็คือบรรยากาศตอนเช้านะคะ ของแพนางไพรนะคะนี่ นี่ ตอนนี้นะคะก็อยู่บนเรือเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังจะไปดูกุ้ยหลินนะคะ เมืองไทยหรือว่าเขาสามเกลอนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะวันนี้มาแบบ ในลุคแบบแบ๊วๆใสๆอันนี้ก็คือแบบ แบง
อะไรหน้าใหญ่เนาะ
เออเหมือนไปกินเลือดมาเลยอ่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่บนหัวเรือเรียบร้อยแล้วเนาะก็อ๋อภูเขาข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นภูเขาหินปูนเนาะแล้วก็น้ำที่สาเหตุที่มันเป็นสีเขียวเนี่ยก็เพราะว่ามันมีส่วนผสมของดีบุกอยู่นั่นเองนะคะ เพราะว่าดีบุกเนี่ยมันจะทำให้น้ำเนี่ยเป็นสีเขียวได้นะคะ โอเคนี่ก็คือเป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ ทุกคนแอกว่านะวันนี้นะคะอาจจะไม่ค่อยมีหมอกเท่าไหร่นะ เพราะว่าอากาศค่อนข้างที่จะแบบว่า แห้งๆนะ เพราะว่าฝนมันไม่ได้ตกเมื่อคืนเนาะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เรากำลังจะ ขับเรือเข้าไปในเขาสามเกลอแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่ามันเป็นยังไงเนาะ นี่ มากเลยตรงนี้ ภูเขาสามเกลอ แล้วอันนี้ my girl นั่นแหละ ข้างหน้านะคะก็จะเป็นเอ่อภูเขาสามเกลอนะคะ จะเป็น หนึ่งสองแล้วก็สามอยู่ตรงนี้มั้งโอเคเราไปขอถ่ายรูปก่อนนะคะ โอเค จากเขื่อนเชี่ยวหลานนะคะ สามจุดสอง กิโลเมตรนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่บ้านเขาเทพิทักษ์นะคะ ซึ่งจะเป็นภูเขารูปหัวใจนะคะ แล้วก็เป็นสะพานแขวนที่แบบแอบเห็นว่าเสียวอยู่เหมือนกันนะคะ จะจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจะไปถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ว่ามันจะเสียวมากแค่ไหนเนาะ นี่นะคะสะพาน รูปหัวใจนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็ดูทางเดินดิ ทางเดินเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน นี่รูปหัวใจอยู่ตรงนี้ เห็นปะ แล้วก็ข้างล่างเป็นแบบเป็นน้ำนะ แล้วก็ข้างๆนะคะ เป็นน้ำนะคะทุกคนนี่ ดู สวยอยู่นะ ดีๆ ก็ซึ่งภูเขารูปหัวใจนะคะ ตรงนี้นะคะ ห่างจากเขื่อนเชี่ยวหลานนะคะ ประมาณ สามจุดสอง กิโลนะคะ จะถึงก่อนเขื่อนเชี่ยวหลานนะทุกคนสามารถแวะมาเที่ยวชมกันก่อนได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าทุกคนมองไปข้างล่างนะคะ ก็จะแบบว่า เฮ้ยเสียวๆนิดนึง ทุกคนคือเมื่อกี้มีมอเตอร์ไซค์มาแล้วคือแบบต้องมาหลบตรงเนี้ย ดูดิแล้วเขาก็ให้แบบลองกองมากินด้วยเม็ดหนึ่งใจดีมากๆ โอเค เดี๋ยวเราจะเดินไปดูนะคะว่าหน้านะคะมีตลาดอะไรเนาะโอเคเมื่อกี้คือเสี่ยวจริง คือแบบ แล้วคือไม่ใช่มอเตอร์ไซค์แบบอันเล็กๆนะ มีแบบมีพ่วงด้วยอะ่ะ นี่นะคะ คุณแม่เดินนำทางไปแล้วนะจ๊ะ <laughs> นี่นะคะทุกคนเป็นรถมอเตอร์ไซค์แบบนี้นะ ที่อยู่บนสะพาน แล้วตอนนี้นะคะอยู่ใต้ต้นมังคุดนะคะทุกคน ดูดิ มีมังคุดด้วยเต็มไปหมดเลย ดูดิ เพิ่งเคยเห็นต้นมังคุดครั้งแรก ต้นทุเรียนร้อยปีนะคะสวนน้องเจ้าโสนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นร้านขนมครกของคุณพี่นะคะ แล้วก็มีที่ใส่แบบนี้ น่ารักมาก เป็นแบบ no plastic bag นะคะ ก็คือข้างในนะคะเขาจะมีตลาดแบบชาวบ้านมาทำขนมขนมอะไรอย่างเงี้ย ให้ทุกคนได้ซื้อกันนะคะ ก็มีขนมไทยแบบเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นขนมครกนะคะ แล้วก็อ๋ออีกเยอะแยะมาก แล้วก็ขนมตาลนะคะกำลังแบบนึ่งแบบใหม่ๆเลย
ไม้เท่าไหร่คะ ไม้ละสิบบาทจ้ามันม่วงหยดมันกล้วย เอาหนมตาลหนึ่ง ไม้ละสิบบาทครับ
เนี่ยค่ะ ได้มาแล้วขนมตาล แล้วก็เป็นภาชนะแบบใบอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็เป็นไม้จิ้มแบบเป็นไม้ไผ่นะคะทุกคน คือแบบน่ารักมากในกรุงเทพน่าจะแบบมีแบบนี้เยอะๆเนาะ นี่นะคะไม้จิ้มก็คือจะเป็นแบบ ว้าย นุ่มเวอร์นี่ก็คือที่ เขารูปพิทักษ์นะคะใช่ป่าวะเออเขาเทพพิทักษ์นะทั้งตลาดแล้วก็ สวนผลไม้เยอะแยะมากมายนะคะ โอเคแล้วหลังจากนี้นะคะเราจะไปกันที่บ้านน้ำราดเนาะในส่วนของบ้านน้ำราดเนี่ยก็คือจะห่างจากที่นี่ประมาณยี่สิบกิโลนะ ก็ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นเลยละกันเนาะนี่นะคะจะเป็นทางเข้าป่าต้นน้ำนะจ๊ะทางก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะทุกคน เข้ามาไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ด้วยนะ
ใส่คำเตือนนะชูชีพอะ
โอเค ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่ป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือทางแบบ ทางเข้ามาคือแบบว่าไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะแล้วก็ก็คือทางที่มาเป็นทางลัดเว้ยแล้วคือแบบว่า คือแบบน่ากลัวอยู่นิดนึงโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าข้างในจะเป็นยังไงเนาะ โอเคตอนนี้นะคะก็ถึงที่ป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดบ้านน้ำราดเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้กำลังเดินเข้าไปที่ บริเวณสระน้ำเนาะ อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะใสเหมือนสระมรกตหรือเปล่านะ โอเค คือวันนี้นะคะเป็นวันที่ยี่สิบแปดนะคะวันอังคารก็นักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ส่วนมากเขาก็จะกลับบ้านกันไปกันหมดแล้วเนาะ ทุกคนน้ำใสมากเราจะไปว่าเขาจะน้ำขุ่นไม่ได้นะคะถึงนักท่องเที่ยวจะเยอะอะแต่น้ำคือใสจริง ดูดิ บ้างคะทุกคนนี่น้ำใสมากนะคะทุกคนเดี๋ยวจะให้ทุกคนนะคะดูใต้ล่างนะว่ามันมีอะไรบ้างนะ